ปานดอกไม้เนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย นึกว่าดอกไม้พุ้นน่ะ ป๊าด สวยงามอลังแท้ เอานี่ก่อนนะ ตัวน้อย โอ้ โอ้ ทุกคน ดู ดู โอ้โห ว้าว ราวประมาณ 5 กิโลนะคะ แม่แป้งคิดว่านะ เดี๋ยวจะชั่งดูอีกที เพราะว่าเมื่อวานไม่ชั่ง เพราะว่ามันจะโกงลูกค้านะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันเปียกฝนนะคะ ทุกคนดู ทุกคน ดู เบิ่ง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ จ้ะ มากะเก็บนำแม่แป้งเลยจ้ะ สาวได้สาวเอา โอ้ย บ่ได้ เอายากเนาะ ขามันใหญ่ คนจ๋า เจอสิเป็นลม เจอสิเป็นลม อายะ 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 อุ้ย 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 อือฮือ ดูตรงแม่แป้งเห็นไว้นะ ใหญ่หมดแล้วจ้ะพี่น้อง นะ รีบเลย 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 แบตก็จะหมด ต้องไปเอาแบตในรถนะคะ ว่าแค่ลงมาสำรวจนะ โอ้ย อันนี้เขาถึกเหยียบ โอ้ย แต่เป็นเสียงๆ ฝ่าวเลยเฮา เฮ้ย สะออนนะ โอ้ย ฝ่าวหายไข่ที่เถอะ สิเข้าป่าเต็มๆ เบิ่งดู เห็นไหมทุกคนมันโดนอะไรมาเหยียบเขาเนี่ย สัตว์หรือเปล่าเนี่ย ว้าย อัตุอัตตะ โอ้ย พูด ทุกคนดู ทุกคนดู โพดโพ โอ้ โอ้ย โอ้ย คุ้ม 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 ก็เดินเข้ามาอยู่พี่น้อง ทุกคนดู มันมืด มันค่ำแล้วนะพี่น้อง เอา โอ้ ทุกคนดอกงามมาก แม่แป้งรีบเก็บนะ เข้ามาป่าลึกคนเดียวจ้ะ แต่มันมืดแล้ว 2 ทุ่มแล้วนะคะ โอ้ ดูกองนี้ดิ ทุกคน ลูกป้าน้าอาจ๋า แม่แป้งจะเริ่มตรงไหนก่อนดี งัดเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ งัดเลย มืดแล้วเนาะ ไม่มีเวลามาเอาทีละอันนะคะทุกคน เอ้ย คุณ ยอมรับว่าดื้อนะ เข้ามาคนเดียวนะคะ สวยมาก คนดู ดู ดูนะคะ น่ะ แสดง มันเหี่ยว เก็บไปกี่รอบมันก็ไม่หมดนะ มาเอาที่เดิมๆ โอ้ พี่น้อง เอา โอ้ย อายะ โอ้ยนะ ว้าย นะพี่น้อง มาแบบบ่ตั้งใจด้วย เบิ่งดู โอ้ย เต็มคุถังอะยะ โอ้ย แป๊บเดียว เต็มคุถังอะยะพี่น้อง ป๊าด งามหลาย โอ้ ดูทุกคน ขา ขาสวยมาก ขาสวยที่สุด งามที่สุด โอ้ย ขาสะออน อ่อนซ้อนหลาย เบิ่งดู เฮ็ดจั่งใดดีนำขาเห็ด แตกอะยะทาอยู่ ป๊าด งามกะด้อ โอ้ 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 ว้าว ว้าว ทุกคน ลุงป้าน้าอาดูจ้า ดู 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 ดูค่ะ ป๊าด แม่แป้งจะเอาหม่องใดก่อนล่ะบัด อุ้ย เอานี่ก่อนเนาะ อันน้อยก่อน โอ้ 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 โอ้ย สั่นเนี่ย โอ้ย เห็ดคืองามแท้ โอ้ โอ้ ทุกคน ดู ดู โอ้โห ว้าว My God สวยมาก ทุกคน แม่แป้งเห็นนู่น นู่น ใกล้ๆ นู่น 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 เดี๋ยววิ่งไปเอาเรา โอ้ย ทุกคนจ๋า ว้าย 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 ตื่นเต้นจังเลย อันนี้ เดี๋ยวอันนี้กบไว้นะ ต้นน้อยๆ เอาอันที่เอาได้ก่อนพี่น้อง โอ้ย อันนี้เฮ็ดจังใดดี ขอไว้ก่อน อ้าย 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 ทุกคนดู ขาดู ทุกคนดู ใช่ไหม ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดู งามกะด้อกะเดี้ย ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ ปาดโธ่ ปานดอกไม้เนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย นึกว่าดอกไม้พุ้นน่ะ ปาด โอ้ย โอ้ย สะออน กรีดก็บ่ได้ บ่มีเสียงดอกพี่น้อง เสียงแหบ ดูนะ ปานดอกไม้ ปานดอกไม้พี่น้องเอ้ย งามกะด้อกะเดี้ย สะออนคัก โอ้ย ขาพุ้นนะ นิ้วโป้งแม่แป้งพุ้นนะ แม่น โอ้ย จะตั้งกล้องให้ดูขาดีๆ พี่น้อง เบิ่งขา อื้อหือ เห็นบ่ล่ะ อือหือ ดึงขึ้นบ่ได้ อื้อ อื้อ หัก ติดฮากไม้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอารากไม้ออกก่อนพี่น้องจ้า ติดรากไม้นะจ๊ะ เจอแน่ โอ้ย หักอันนี้ก็ได้ หักอันเดียวบ่เป็นหยัง มันติดรากไม้ อื้อหือ ขาเพิ่น สะออนหลายพี่น้อง ปาดติโท ปาดติโท ปาดงามกะด้อ ดูเจ้าถิ่นเขาใหญ่มากทุกคน ดู อุ้ย น่ากลัวมาก ทุกคน ดอกงามมาก ต่อไปจะไม่ถามป๊าป๊าว่าหาหรือยัง จะเดินมาเองเลยจ้ะ เกลียดคน หาแล้วว่าซั่น ช่างกะด้อกะเดี้ย หาแล้วฝั่งนี้ฉันหาแล้วว่าซั่น ขี้เดียด คนเอ้ย ปานดอกไม้ประดับประดา สวยงามอลังแท้ เอานี่ก่อนนะ ตัวน้อย โอ้ย งามกะด้อกะเดี้ย พี่น้องจ้า โอ้ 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 โอ้ย มื้อนี้แม่แป้งหมานกะด้อกะเดี้ย ดับเบิลหมานจ้ะพี่น้อง เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เต็มคุถังอายะ คุถัง 10 ลิตรนะทุกคน เฮ็ดจั่งใด๋สิออกจากป่านี่ได้แม่พี่น้อง หี Du sagt till mig, du har redan kollat. แก้ตัวอีกแล้ว แก้ตัวอีกแล้ว ทำท่าเป็นหยอกแกนะ อีกหลายกะด้อกะเดี้ย เข้าป่ามาแบบว่ามาเอาลมนะจ๊ะ เจ้าของในยาง โอ้ คักโพดโพ ทำไมมันอยู่แบบ โอ้โห เส้นได้ โอ้โห ฮอต เห็นน้ำหมากหลายหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็มาเอาเด้อ คุณน่ะ แป้งกินว่าเป็นเด้อจ้าเด้อคือมาสวยแท้ คนดู อู้ my god มา เขาหลบในเนี้ยทุกคน เดี๋ยวแป้งต้องรื้อไม้ออกนะเมื่อกี้ โอ้งาม งามกระดอกกระเดีย คุณน่ะ รื้อไม้ออกเลยเมื่อกี้ คนดูทุกคน ดีนะพ่อน้องเคนไม่เหยียบเอา เฮ้ย แบบดีมาก เขาอยู่น้ำ ใต้หญ้าแอบแอบดีคัก นั่นนะ Det var mycket här. Det var mycket här.
Hæ?
Det var mycket här.
Den?
Ja, vänta.
Lägg den i
ทุกคนดู มีแต่ดอกใหญ่ๆนั่นน่ะ โอ้ยขา ใต้หญ้าดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ลุ้นให้ได้ ลุ้นให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ มันเต็มจนมันล้นน่ะ ถ่ายออกใส่ตะกร้าดีกว่า ซื้อตะกร้าใหม่มาเดี๋ยวจะให้ดู
Åh, herregud, vilket det var.
ตามินคนิฟ นี่ค่ะทุกคน ขี้เหร่ไม่เป็นไร มีคณิฟ เต็มไอ้เนี้ยจ้ะพี่น้อง สองตะกร้า
Det är
นี่ค่ะทุกคนผลงานของแม่แป้งนะคะ แม่แป้งเอามาล้างแล้วก็ตากแล้วทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็มันเริ่มแห้งแล้วนะคะ จากเมื่อวานที่มันเปียกมาก เพราะว่ามันเปียกฝนด้วยนะคะ จากเมื่อวานที่สกปรกมากนะคะ เราประมาณ 5 กิโลนะคะ แม่แป้งคิดว่านะ เดี๋ยวจะชั่งดูอีกที เพราะว่าเมื่อวานไม่ชั่ง เพราะว่ามันจะโกงลูกค้านะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันเปียกฝนนะคะ น้ำหนักมันจะเยอะมากนะคะ นี่แม่แป้งเอามาล้างนะคะ ตัดขาแล้วก็ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้ง ให้มันแห้งกว่าเก่านะ ไม่ให้มันแห้ง ไม่ให้มันเปียกเหมือนเมื่อวานนะคะ น้ำหนักมันจะได้ เวลาเราชั่งให้เขามันจะได้โอเค มันจะได้ไม่โกงลูกค้า เมื่อวานมันเปียกเกิน เพราะมันเปียกฝน เพราะเราไปตักไปเก็บตอนฝนตกนะคะ ตกได้ 2-3 วันเนาะ โอเคค่ะ นี่ผลงานของแม่แป้ง แม่แป้งไม่เอามือสัมผัสเห็ดหรืออะไรของลูกค้าเลยนะคะ ถ้าจะสัมผัสเราก็ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่าแม่แป้งป่วยอยู่นะคะ ค่ะ แม่แป้งไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆแม่แป้งด้วยนะจ๊ะนะ เห็นไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า แป้งไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย